แม้เราจะไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่คำพูดนั้นกลับติดอยู่ในใจอย่างประหลาด ซียังพูดถึงกระจกสองบานที่อยู่ตรงข้ามเตียง ว่าเป็นลางไม่ดี เพราะเวลานอนจะมองเห็นเงาตัวเองพอดี ซึ่งตามความเชื่อเก่าๆ กระจกที่สะท้อนเตียงนอนจะเป็นประตูให้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาได้ แม้ว่าจะรู้สึกแปลกๆ แต่พวกเราก็เลือกจะไม่สนใจ และออกไปทำงานตามปกติ ตอนค่ำหลังเลิกงาน บีได้รับโทรศัพท์จากแม่ เป็นการคุยสั้นๆ ที่ดูปกติ แต่ประโยคสุดท้ายที่แม่พูดทำให้บีถึงกับถอนหายใจ ไปอยู่ต่างที่ต่างทางนะลูก อย่าลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะลูก ขอขมาเขาหน่อย บีเป็นคนพูดตรง เขาไม่ได้นับถือศาสนาและไม่เชื่อเรื่องวิญญาณอยู่แล้ว จึงตอบกลับไปสั้นๆว่า ไม่ไหว้หรอกแม่ เดี๋ยวก็กลับละ ไม่มีอะไรหรอก เสียงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะวางสาย